เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแอน
ขอบคุณนะคะป้า แมน เดี๋ยวไปเรียกคนยากไร้มารับอาหารได้เลยนะ
รับทราบครับ
เชิญคุณแอนทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ฮะ แย่แล้วใครเอาดินมาเทใส่หม้อข้าวแบบนี้ แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะ ทำแบบนี้แล้วจะกินได้ยังไงเสียของหมด โอ้ คุณแอนป้าต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า ไม่ใช่ความผิดของคุณป้าสักหน่อย
ใครมันทำแบบนี้เนี่ยแล้วมันจะทำไปทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าใครเป็นคนทำ
เอาอย่างนี้ค่ะคุณแอนเดี๋ยวป้ากับลูกอ่ะจะออกไปซื้อแซนด์วิชมาแจกแทนเพราะว่าถ้าจะทำตอนนี้คงไม่ทันแน่ๆเลย ไปทิวไปกับแม่ลูก
โถ่เว้ย เสียเรื่องหมด อย่าให้รู้นะ ว่าใครเป็นคนทำ บิล นี่มันอาสาสมัครใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาทำงานชื่อบิลนี่
โอ๊ย หนูขอโทษนะคะคุณป้า ที่หนูทำแบบนี้ก็เพื่อจะช่วยทุกคนค่ะ โอ๊ย
โอ๊ย ถ้าเกิดว่าขืนยังเป็นแบบนี้อยู่อะเราต้องเหนื่อยฟรีแน่ๆ ต้องไม่ได้กำไรอะไรเลย
คนบริจาคก็น้อยลง แถมคนยากไร้ที่เข้ามาในมูลนิธิก็เพิ่มขึ้นอีก ขืนเป็นแบบนี้ เราแทบจะแบ่งเงินบริจาคเข้ากระเป๋าตัวเองไม่ได้เลยนะครับ
ไหนบอกว่าเป็นมูลนิธิการกุศลไง ทำไมแบ่งเงินเข้ากระเป๋าตัวเองด้วยอะ
หรือว่าเราจะจำกัดอาหารที่แจกคนยากไร้ดีครับหัวหน้า
ทำแบบนั้นน่ะ คนเขาก็สงสัยอะสิ ว่าเงินบริจาคมันไปอยู่ที่ไหน ทำไมถึงไม่พอซื้ออาหารไปแจกคนยากไร้
แล้ว เราจะทำยังไงดีครับ
มีวิธีเดียว ต้องทำให้จำนวนคนยากไร้มันลดลง
วิธีไหนครับหัวหน้า
ก็วิธีลดจำนวนประชากรที่เร็วที่สุดไง
อย่าบอกนะครับหัวหน้า ว่าหัวหน้าจะเล่นถึงขั้นชีวิตเลย
ชีวิตของคนพวกนั้นน่ะ อยู่ไปก็ไร้ค่า สู้เราส่งเคราะห์ให้มันไปเกิดใหม่ไวๆดีกว่า เผลอๆนะ มันอาจจะไปเกิดเป็นคนรวย ส่วนเราเนี่ยก็ได้ส่วนแบ่งจากเงินบริจาค โดยที่ไม่ต้องมีใครสงสัย หาแพะรับบาปแทน แค่เนี้ยก็วินวินทุกฝ่าย
แล้วใครครับหัวหน้าที่จะมาเป็นแพะรับบาป
ก็พวกคนดีที่มันชอบมาทำอาหารบริจาคคนยากไร้ยังไงล่ะ คุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอาหารอะไรมาแจกเหรอคะ
วันนี้ทำข้าวผัดกับทอดไก่มาแจกพวกคนยากไร้นะคะ
ขอบคุณคุณป้ามากนะคะ ที่มาทำอาหารแจกคนยากไร้ที่นี่
ยินดีมากเลยจ้า แค่ป้าเป็นส่วนหนึ่งได้ช่วยพวกเขาอะป้าก็มีความสุขแล้วค่ะ
แม่ผมเขาชื่นชมคุณใหญ่เลยครับว่าคุณเป็นคนดีมีเมตตา จัดตั้งมูลนิธิโดยที่ไม่แสวงหาผลกำไร
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่สังคมอะยังมีคนอย่างพวกคุณอยู่ เดี๋ยวป้าขอทำกับข้าวก่อนนะคะ
จ้า
ไป ไปเอาแป้งมาให้แม่ก่อนไปด้านหลังนะลูก
ไอแมน สองแม่ลูกนี้แหละ ที่จะมาเป็นแพะรับบาป เดี๋ยวรอให้ป้าดาแกเผลอแล้วแกก็เอายาพิษไปใส่ในข้าวเข้าใจไหม
ได้ครับหัวหน้า
เฮ้ยคุณป้าคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรเหรอหนูป้ารีบ
คุณป้าคะเดี๋ยวก่อนค่ะคือว่าหนูมีเรื่องจะบอกคุณป้าค่ะ
อยู่นี่เอง แมนจับตัวผู้หญิงคนนี้ไป
ได้ครับ
คุณป้าคะคุณป้าปล่อยปล่อยฉันนะฉันบอกว่าให้ปล่อยปล่อยปล่อยฉันบอกว่าให้ปล่อย
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะคุณแอน
ผู้หญิงคนนี้เป็นอาสาสมัครใหม่เพิ่งเข้ามาทำงานที่มูลนิธิค่ะแล้วก็เป็นคนที่เทดินใส่ในหม้อข้าวของคุณป้าค่ะ
ฮะ เธอทำแบบนี้ทำไม
คุณป้าคะคุณป้าฟังหนูอธิบายก่อนนะคะหนูอธิบายได้ค่ะ
แมน เอาตัวไป
ได้ครับ
ปล่อยฉันบอกว่าให้ปล่อยฉันบอกว่าให้ปล่อยไงโอ๊ย
ไป
ปล่อยฉันนะฉันบอกว่าให้ปล่อยปล่อยอุ้ยเจ็บไป
ไอแมนปล่อยมัน
ครับ
คุณพาฉันมาที่นี่ทำไม ไหนบอกว่าจะพาฉันไปส่งตำรวจไง อ๋อหรือว่าไม่กล้าไปหาตำรวจ
เธอพูดเรื่องอะไรของเธอ ทำไมหรือว่าเธอไปรู้อะไรมา ตอบฉันมา ว่าเธอทำแบบนั้นไปทำไมเธอเอาดินไปเทใส่ในหม้ออาหารทำไม ฉันบอกให้ตอบมาไงว่าเธอไปรู้อะไรมา ได้ ไม่ตอบใช่ไหม ถ้าเธอไม่ตอบฉัน ฉันหาคำตอบด้วยตัวเองก็ได้
เฮ้ยปล่อยปล่อยฉันนะอย่าโอ๊ยปล่อย เอาโทรศัพท์ฉันคืนมานะ
ทำไมในโทรศัพท์เนี่ยมันมีความลับอะไรหรอ
ไม่มีอะไรหรอก
แน่ใจเหรอว่าไม่มี ให้มันจริงอย่างที่เธอพูดก็แล้วกันอย่าให้เป็นอย่างที่ฉันคิดไอ้แมนจับมัน
เอามา
ครับ
ปล่อยปล่อยฉันปล่อยฉันบอกว่าให้ปล่อย
อยู่เฉย
สแกนน่ะ
โอ๊ยปล่อย เฮ้ย
ชีวิตของคนพวกนั้นอะอยู่ไปก็ไร้ค่า สู้เราส่งเคราะห์ให้มันไปเกิดใหม่ไวๆดีกว่าเผลอๆนะมันอาจจะไปเกิดเป็นคนรวยส่วนเราเนี่ยก็ได้ส่วนแบ่งจากเงินบริจาค นางนี่มันรู้ความลับของเราจริงๆด้วย
ใช่ ฉันรู้ว่าท่าแท้ของคุณเนี่ยมันเป็นคนไม่ดี
รู้แล้วจะทำอะไรได้ฉันอุตส่าห์สร้างภาพเป็นคนดีมาตั้งหลายปีเพื่อหาประโยชน์จากมูลนิธินี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอมาทำมันพังไปง่ายๆหรอก
อย่านะเอามือถือฉันคืนมา หยุดนะฉันบอกว่าให้หยุด
ตอนนี้เธอก็ไม่มีหลักฐานมาเอาผิดฉันแล้วเรื่องที่ฉันวางแผนลดจำนวนประชากรคนยากไร้อะไรนั่นน่ะ
ใช่ ฉันไม่มีหลักฐานแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะไม่มีหลักฐานสักหน่อย
หมายความว่าไง
ดีนะที่เราออกไปซื้อแซนด์วิชมาแจกพวกคนไร้บ้านได้ทันนะ ถ้าไม่งั้นน่ะพวกเขาต้องอดอาหารมื้อกลางวันแน่ๆเลย
ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าผู้หญิงคนนั้นเขาทำแบบนั้นไปทำไมครับ
แม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออแล้วนี่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ย
นี่มันแฟลชไดรฟ์นะครับแม่มาอยู่ในกระเป๋าแม่ได้ไงครับ
คุณป้าคะคุณป้าฟังหนูอธิบายก่อนนะคะหนูอธิบายได้ค่ะ
แมน เอาตัวไป
ได้ครับ ไป
ไปไปฉันไป
ทิวไปเอาโน้ตบุ๊กมาเปิดดูสิลูกไป
ครับ
ชีวิตของคนพวกนั้นอะอยู่ไปก็ไร้ค่า สู้เราส่งเคราะห์ให้มันไปเกิดใหม่ไวๆดีกว่าเผลอๆนะ มันอาจจะไปเกิดเป็นคนรวย ส่วนเราเนี่ยก็ได้ส่วนแบ่งจากเงินบริจาค โดยที่ไม่ต้องมีใครสงสัย หาแพะรับบาปแทน แค่เนี้ย ก็วินวินทุกฝ่าย
หูยแม่ นี่มันผู้ร้ายในคราบนักบุญชัด
ที่แท้นางหนูนั่นก็พยายามจะช่วยเราไม่ให้เราเป็นแพะรับบาปนี้เอง ทิวโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลเลยลูก คนเลวๆแบบนี้มันต้องพังกันไปข้างหนึ่ง
ได้ครับแม่
เอาเลย
โพสต์
หืม แก
หัวหน้าครับแย่แล้วครับ มีคนปล่อยคลิปเราที่เราคุยกันเรื่องลดจำนวนประชากรครับหัวหน้า
อะไรนะ
เราจบเพลงแล้วหัวหน้า รีบหนีกันเถอะครับ ก่อนที่ตำรวจจะมา
ฝากไว้ก่อนเถอะ ตำรวจ
หัวหน้าครับทำไงดีอะตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว
พวกคุณสองคนโดนจับแล้ว ข้อหาฉ้อโกงหมิ่นประมาทและพยายามฆ่า กรุณาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
โอ้ยหมดกันชีวิตฉัน
โถ่เว้ย ไม่น่าเลย
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
พี่แอนค่ะ
น้องแมนครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูละครของพวกเราจบไปแล้ว สนุกไหมคะ เช่นเคยเลยค่ะ พี่แอนมีคำถามท้ายคลิปมาถามทุกคนนะคะคำถามมีอยู่ว่า
ในระหว่างที่บิวโดนจับตัวไปใครเป็นคนปล่อยคลิปของพวกเรา
ถ้ารู้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วที่สำคัญเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เอาข้าวไปกินลูก
เฮ้ย เฮ้ย หยุดนะไอ้คนจรจัด เอาข้าวกล่องฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย ไอ้เบ ไอ้เบจริงๆด้วยอะ เบ รับเงินนี่ไว้สิ ฉันให้
อ่ะเอาข้าวไปกินลูก
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย เฮ้ย หยุดนะ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
หยุดนะไอ้คนจรจัด เอาข้าวกล่องฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้หนุ่มหยุดก่อน
เฮ้ย ไอ้คนจรจัด เอาข้าวกล่องฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไอ้หนุ่มหยุดก่อน
โอ๊ย
โอ้ย มันวิ่งเร็วชะมัดเลยนางบิวจะเอายังไงดี
เอางี้แล้วกันป้า เดี๋ยวป้าตามมันไปทางนั้นนะ เดี๋ยวฉันจะอ้อมไปดักอีกทางนึงอะ
เออโอเคโอเค
หยุดนะ แกจะหนีไปไหน
หยุดนะไอ้หนุ่มเอ็งหนีไปไหนไม่รอดแล้ว
เป็นคนจรจัดยังไม่พอ ยังเป็นหัวขโมยอีกเหรอ แบบนี้ต้องส่งตำรวจให้เข็ด
ไม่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 เอาผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วสงสารผมอะนะ เงินผมก็ไม่มี สงสารผมเลยอย่าแจ้งตำรวจจับผมเลยนะนะนะ
ไม่ได้ ขืนฉันปล่อยแกไปอ่ะ แกก็ก่อเหตุแบบนี้อีกอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
เอ็งนี่มันหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย ไหนดิ ไอ้เบไอ้เบใช่ไหมเนี่ยนางบิวลองดูสิว่าเนี่ยมันใช่ไอ้เบเพื่อนเองไหม
ว่าไงนะป้า เฮ้ย ไอ้เบ ไอ้เบจริงๆด้วยอะ
ใช่ ฉันเองอะ
แล้ว ทำไมแกถึงตกอยู่ในสภาพนี้วะเพื่อน ในที่สุดอะเราก็เรียนจบสักที
ใช่ ไม่เคยคิดเลยว่าเวลามันจะผ่านไปเร็วขนาดนี้
จริงนะ เออเบแล้วนี่แกวางแผนในชีวิตวัยทำงานของแกยังไงหรอ
ฉันน่ะเหรอ ฉันว่าจะออกไปหางานทำตามภาษาเด็กจบใหม่อ่ะ แล้วแก
ฉันนะก็จะไปสมัครงานในบริษัทที่ฉันใฝ่ฝันว่าฉันน่ะอยากทำงาน ว่าแต่แกเหอะแกไม่มีบริษัทที่แกฝันไว้เลยเหรอ
ไม่อ่ะ ฉันน่ะนะได้ไหนก็ทำนั้นแหละ ขอแค่มันเลี้ยงฉันได้ก็พอแล้ว
โอเค งั้นเรามาแข่งกันดีไหมถ้าใครได้งานทำก่อนอ่ะคนนั้นชนะโอเคปะ
โอเค งั้นถ้าใครแพ้นะ เลี้ยงหมูทะชุดใหญ่ด้วยนะเว้ย
ได้เลยเพื่อน
ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะเจอแกกับป้าที่เนี่ย ฉันจำแกไม่ได้จริงๆเลยฉันขอโทษด้วยนะ
ช่างเถอะ ว่าแต่แกจะบอกฉันได้หรือยังเนี่ยว่าทำไมแกถึงอยู่ในสภาพแบบเนี้ย
คือ ตั้งแต่ฉันเรียนจบไปอ่ะ ฉันก็หางานทำไม่ได้เลยอ่ะ บังเอิญไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งก็ชวนฉันทำธุรกิจอ่ะ สุดท้ายก็ไปไม่รอด แถมยังโดนโกงอีกอ่ะ แฟนฉันก็ทิ้งฉันไปฉันไม่เหลืออะไรเลย เงินก็ไม่มี ไม่มีแฟน ไม่มีเพื่อนฝูง ไม่เหลืออะไรทั้งนั้นเลยอะ
แล้วเองทำไมไม่มาหาข้ากับไอ้บิว
ผมไปหามาแล้วอะแต่ก็ไม่เจอ
ก็เราย้ายไปอยู่สามโคกนี่ป้า เบมก็หาเราไม่เจอหรอก
เออก็จริงอย่างมันว่านั่นแหละ
ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าจะเจอแกกับป้าดาที่เนี่ย แล้วว่าแต่แกมาทำอะไรที่นี่เหรอ
พอดีป้าดาแกไม่ค่อยสบายอ่ะฉันเลยพาป้าแกเนี่ยกลับมาอยู่สามโคกจะได้อยู่ใกล้ๆฉันดูแลแกด้วย
อ๋อ เออแล้วตอนนี้แกเป็นไงบ้างอะบิว
ก็ยังดีอ่ะที่มีงานทำ พอได้บ้างไม่ได้บ้าง ป้าดาก็ดันมาป่วยอีกอ่ะไหนจะค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกอ่ะ
ชีวิตจริงมันโหดร้ายเหมือนกันเลยนะว่าไหม
ดูไปแล้วอ่ะพวกเราอ่ะก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
ไม่หรอก บิวชีวิตแกดีกว่าฉันเยอะ
แล้วนี่เองพักอยู่ที่ไหนแหละเบ
ผมอยู่กับเพื่อนขอทานอีกคนนึงอะครับ เราสร้างกระท่อมเล็กๆอยู่ตรงนู้นอะใกล้ๆบ่อน้ำอะกระท่อมใช้กันแดดกันฝนอะ เล็กๆตรงนู้นอะ
เฮ้ยไอ้เบเอ้ย
สวัสดีค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ ป้าดา คุณหมอโทรมาบอกว่าคุณหมอเนี่ยได้คิวนัดป้าดาแล้วนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะรีบพาป้าไปเลย
เออเออโอเคโอเค
เบ ฉันต้องรีบไปทำงานแล้วอะไว้เดี๋ยวเจอกันนะ
ได้บิว ฉันขอบคุณแกกับป้าดามากเลยนะสำหรับข้าวกล่องกล่องเนี่ย
ไม่เป็นไร งั้นฉันไปก่อนนะ ป้าดาไปกันเถอะค่ะ
ไป โอ้ย
ป้าคะ รอหนูแป๊บหนึ่งนะคะ เบ รับเงินนี่ไว้สิ ฉันให้
บิว ไหนแกบอกว่า ช่วงนี้แกก็ไม่มีเหมือนกันไม่ใช่เหรอทำไมแกไม่เก็บไว้อะ
ไม่เป็นไรเพื่อน รับไว้เถอะ จะได้เอาไปซื้ออะไรกิน
ขอบคุณมากนะบิว ทำไมแกถึงใจดีกับฉันขนาดนี้
ก็แกเป็นเพื่อนฉันนี่ แกล้มอ่ะ แกต้องลุกขึ้นมาสู้นะ ฉันเป็นกำลังใจให้ ไปละ
ขอบคุณมาก ขอบคุณแกมากๆเลยนะเว้ย ขอบคุณแกจริงๆอะ แกคงไม่รู้หรอกว่า เงินแค่100 เดียวอะ มันมีค่าสำหรับฉันมากขนาดไหนอะ ขอบคุณแกจริงๆนะบิว
ฉันไม่คิดเลยอะว่าฉันจะมีวันนี้ ฉันต้องมาตกงานเพราะระบบห่วยๆของบริษัทเหรอ แล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงอะ ไหนจะค่าเช่า ค่าไฟ ค่ารักษาพยาบาลป้าดาอีกอะ ทำไมอะ อะไรมันจะซวยขนาดนี้วะเนี่ย ทำไมสวรรค์ต้องกลั่นแกล้งคนดีๆแบบฉันด้วยอะทำไมอะ ป้า ป้าดา ป้าดา ป้าเป็นไงอะคะ
ไม่เป็นไรบิวไม่เป็นไรแค่เสลดมันติดคอเฉยๆอะ เองเป็นอะไรหรือเปล่าบิว
คือ คือว่า หนู โดนบริษัทไล่ออกอะป้า
อะไรนะ เองโดนไล่ออก แบบนี้ก็เองก็ตกงานนะสิ
ใช่ป้า หนูตกงานอะหนูเครียดมากเลยป้าทำไมอะทำไมหนูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอะป้า
โอ้ หลานป้า มานี่มา ไม่เป็นไรนะลูก ชีวิตคนเราอะล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะลูกนะ
หนูรู้ แต่หนูกลัวว่าค่ารักษาพยาบาลป้ามันจะไม่พอ หนูกลัวแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยป้า
ไม่เป็นไรลูก ป้าแก่แล้ว ถึงคราวตายมันก็ตายเองแหละ
ไม่เอาแบบนี้สิป้า ป้าอย่าพูดแบบนี้นะ ชีวิตหนูอ่ะมีแค่ป้าแค่คนเดียวนะ ป้าต้องอยู่กับหนูตลอดไปนะป้า
เชิญกลับบ้านไปได้แล้วค่ะ
ว่าไงนะคะ
ฉันบอกว่าให้กลับบ้านไปไง ไม่ได้ยินหรือไง
แต่ว่าฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์งานเลยนะคะ
ไม่มีการสัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นแหละ เชิญคุณกลับบ้านไปได้ละ
แต่คุณเป็นคนนัดให้ฉันมาสัมภาษณ์งานนะคะ แล้วคุณมายกเลิกแบบนี้ได้ยังไงอะ
ใช่ แต่เชิญคุณกลับบ้านไปเถอะค่ะ
ฉันไม่กลับค่ะ ฉันไม่ยอมแน่ ฉันต้องการคุยกับผู้บริหารที่นี่ ฉันจะบอกให้เขารู้ว่าพนักงานของเขาอะไม่มีความเป็นมืออาชีพเอาซะเลย
คุณจะไปบอกเขาทำไมคะ ก็ในเมื่อเขาอะเป็นคนบอกฉันให้มาบอกคุณเอง
อะไรนะคะ ทำไมอะ เพราะอะไรคะ
เพราะอะไรอะคุณไม่ต้องรู้หรอกค่ะ เอาเป็นว่าคุณอะกลับบ้านไปเถอะนะคะ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลย ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ค่ะ กำลังไล่ไปอยู่ค่ะ อะไรนะคะ ลูกชายคุณอนายมาถึงแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อ สงสัยคงจะมีเด็กเส้นมาแย่งงานฉันใช่ไหมคะ
นี่คุณ อย่ามาพูดจามั่วซั่วนะ คุณไม่รู้อะไรอ่ะ เอาเป็นว่าคุณอ่ะ รีบกลับบ้านไปเถอะค่ะ
เอ้ยป้า ป้าจะไปไหนเนี่ยหนูบอกให้ป้านอนพักผ่อนไงคะ
โอ้ย ป้าก็อยากเดินเล่นน่ะเดินออกกำลังกายบ้าง เองจะให้ป้านอนอย่างเดียวเหรอเมื่อยอ่ะ
ป้าแล้วถ้าเกิดเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง เฮ้ยดื้อจริงๆเลยนั่งอยู่ตรงนี้แหละป้า
เออเออ
คุณรู้ได้ไงคะว่าฉันอยู่ที่นี่
ก็จากเอกสารสมัครงานของคุณไงคะ
แล้วคุณมาทำไมที่นี่อะคะ
ฉันมีของบางอย่างมาให้คุณนะคะ
นี่มัน
ฉันไม่เคยลืมเงิน100 บาทที่แกเคยให้ฉันมาเลยนะบิว
ไอ้เบ
ไอ้เบจริงๆด้วย
ใช่ ฉันนี่แหละเบ
นี่มันอะไรกันอะ
ก็เพราะว่าเงิน100 บาทที่แกให้ฉันในวันนั้นเนี่ย ทำให้ฉันมีทุกอย่างในวันนี้ไงล่ะ
เป็นไปได้ยังไงอะ ในระยะเวลาแค่5 ปีอะนะ
ก็เพราะแกนั่นแหละบิว แกเนี่ยเป็นคนบอกให้ฉันสู้ นับตั้งแต่นั้นเนี่ยฉันก็สู้มาโดยตลอด ฉันเนี่ยไม่เคยใช้เงินที่แกให้มาเลยนะ ทุกครั้งที่ฉันเหนื่อย ฉันท้อหรือหมดหวังเนี่ย ฉันจะหยิบแบงค์ร้อยใบเนี่ย ขึ้นมาดูเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นเครื่องเตือนสติ ให้ฉันสู้ต่อ รู้ไหมว่าแบงค์ใบเนี้ย มันไม่ได้มีค่าเป็นบาทหรอกนะบิว แต่มันมีค่าเป็นแรงกายแรงใจที่แกให้ฉันนะบิว
เบ นี่แกอย่าบอกนะว่า แกเป็นเจ้าของบริษัทที่ฉันไปสัมภาษณ์งานอะ
ใช่ ฉันเอง ฉันเป็นคนสั่งให้น้ำว้าเนี่ยไล่แกกลับบ้าน เพื่อที่ฉันจะได้ตามแกมา เพื่อที่จะได้ตอบแทนบุญคุณแกกับป้าดาไง
คุณเบคะ มีคนมาสัมภาษณ์ตำแหน่งรองผู้จัดการคนหนึ่งอะค่ะ คุณเบจะสัมภาษณ์เองเลยหรือเปล่าคะ
ไหนเอาเอกสารสมัครงานมาดูหน่อยสิ
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไล่เขากลับบ้านไป
เออ ทำไมอะคะ คุณเบย์จะไม่รับเหรอคะ แต่ว่าคนเนี้ยเขามีประวัติการทำงานดีเยี่ยมเลยนะคะ แถมยังมีคุณสมบัติตรงตามที่บริษัทเราต้องการทุกอย่างเลยค่ะ
ผมสั่งให้คุณไล่เขากลับไปคุณก็ไล่เขากลับไปสิ
เออ
ไป
คือแต่ว่า
ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอางานไปให้เขาทำถึงที่เลย
ยังไงนะคะ
เชื่อผมเลยครับคุณทำตามที่ผมบอกก็พอ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
บิว ยินดีด้วยนะ แกได้งานละ ฉันรับแกเข้าทำงานเอง ส่วนป้าดา ฉันจะออกค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดให้กับป้านะ
ว่าไงนะ นี่แกพูดจริงเหรอ แกพูดจริงเหรอเบ
จริงสิฉันพูดจริงทำจริงอยู่แล้ว
ทำไมแกดีกับพวกเราแบบนี้ฮะเบ
เพราะแกเป็นเพื่อนฉันไงบิว ส่วนป้าดาเนี่ย ก็เป็นผู้มีพระคุณมากๆ ถ้าวันนั้นเนี่ย ฉันไม่ได้น้ำใจจากแกแล้วก็ป้าดาเนี่ย ฉันไม่มีวันนี้หรอก
ไอ้เบ
ขอบคุณนะเว้ยเพื่อน
ไม่เป็นไร